7 สโมสรฟุตบอลในต่างประเทศที่มีคนไทยเป็นเจ้าของ 1. สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ในพรีเมียร์ลีกลีกสูงสุดของอังกฤษ เจ้าของสโมสรคือคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภา เริ่มเข้ามาเป็นเจ้าของแต่ปี 2010 รายได้รวมของสโมสรในปี 2019 อยู่ที่ 7,773 ล้านบาท 2. สโมสร OS ลูเวอร์ในจูปิแลโปรลีกของเบลเยียม เจ้าของสโมสรคือคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภา เริ่มเข้ามาเป็นเจ้าของตั้งแต่ปี 2016 รายได้ของสโมสรในปี 2019 อยู่ที่ 36 ล้านบาท 3. สโมสรเชฟฟิลด์เวนเดย์ในลีกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ เจ้าของสโมสรคือคุณเดชพลจันทร์สิริ เริ่มเข้ามาเป็นเจ้าของสโมสรตั้งแต่ปี 2015 รายได้รวมของสโมสรในปี 2019 อยู่ที่ 992 ล้านบาท 4. สโมสรออกฟอร์ดยูไนเต็ดในลีกวันดิวิชั่น 2 ของอังกฤษ เจ้าของสโมสรคือคุณสำลิดธนการสุดเริ่มเข้ามาเป็นเจ้าของตั้งแต่ปี 2014 รายได้รวมของสโมสรปี 2019 อยู่ที่ 191 ล้านบาท 5. สโมสรไลป์ซิก ในบุนเดสลีกาของเยอรมัน เจ้าของสโมสรคือคุณเฉลียวอยู่วิทยา เริ่มเข้ามาเป็นเจ้าของแต่ปี พ.ศ. 2009 รายได้รวมของสโมสรในปี 2019 อยู่ที่ 10,153 ล้านบาท 6. สโมสรนิวยอร์กเรดบูลในเมเจอร์ลีกของสหรัฐอเมริกา เจ้าของสโมสรคือตระกูลอยู่วิทยา เริ่มเข้ามาเป็นเจ้าของแต่ปี 2006 รายได้รวมของสโมสรปี 2019 อยู่ที่ 3,445 ล้านบาท 7. สโมสรเรดบูลเซาท์บวกในออสเตรเลียบุนเดสลีกา เจ้าของสโมสรคือคุณเฉลิมอยู่วิทยา เริ่มเข้ามาเป็นเจ้าของแต่ปี พ.ศ. 2005 รายได้รวมของสโมสรปี 2019 อยู่ที่ 3,598 ล้านบาท
เป็นยังไงบ้างครับ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วสนุกกันไหม ถ้าสนุกอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป และก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ
Monsters, I'll stand there so brave and chase them all away.